ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ในช่วงนี้ดวงของท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในช่วงของวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายนนี้นั้นในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ จะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จ การงานนั้นก็จะหาง่ายการเงินก็จะหาคล่อง คนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นั้นดวงของท่านนั้นดีอย่างมากๆไปเหนือไปใต้ไปทางไหนตัวของท่านก็เปรียบเสมือนว่ามีเสน่ห์มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยค้ำจุนสนับสนุนท่านอยู่ เรียกว่าท่านจะเอ่ยปากทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การงานก็จะหาง่ายทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนท่าน ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างรับจ้างหรือว่าลงทุนอะไรท่านก็จะมีโชคมีลาภทางนั้นคนที่เกิดอยู่ ในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นดวงของท่านเปิด รับแต่สิ่งดีๆโชคลาภก็จะมีการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันการพูดการจาก็มีคนคอยนับหน้าถือตาท่านอยู่ ท่านจะเอ่ยปากทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของการทำมาหากินดีคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยงานทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายในช่วงของวันที่ 9 เป็นต้นไปคนที่เกิดอยู่ใน วันอาทิตย์นี้นั้นจะดวงดีดวงเด่นอย่างมากๆเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา ทำอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทรับจ้างหรือก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้เงินทองท่านจะหาง่ายชาวท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์รับรองว่าดวงของท่านนั้นเปิด รับแต่สิ่งดีๆต่อมาคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนอันนี้ท่านจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังสักหน่อย เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานที่ท่านทำนั้นอาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นงานที่ท่านทำรวมกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง หรืออาจจะไม่พึงพอใจซึ่งกันและกันการพูดการจากิริยาวาจา มารยาทในช่วงนี้ถ้าว่าเรารวมกันหลายคน คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานจะมีการ ชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบกันเกิดขึ้นให้ท่านระมัดระวังไว้ ในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายน แต่ในเรื่องของการ เงินนั้นดีท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นั้นเงินทองนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายอยากได้อะไรท่านก็จะย่อมได้ในช่วงนี้คนที่เกิดในวันจันทร์ดวงของท่านที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดี ในเรื่องของการเงินการทองจะมีคนมาคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ในเรื่องของการเงินการทองในด้านของโชคลาภก็พอมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ในเรื่องของโชคลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของดวงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีหยิบจับอะไรมีโชคมีลาภมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของคนรักคนใคร่คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ก็ถือว่าดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งรู้จักกัน ก็จะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพสักเล็กน้อย ในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ด้วยโรคเก่าๆอันนี้เช่นความดันไขมันเบาหวาน อันนี้ท่านระมัดระวังไว้นี่สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นว่าเป็นอย่างไรในเรื่องโชคลาภจะดีคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเงินหาง่ายงานหาคล่องมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกด้วยในเรื่องของการงานก็ดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมงานเก่าๆที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดี เป็นงานที่ยั่งยืนและก็ถาวรอีกด้วย ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ก็จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเรียกว่าการเงินนั้นหาไม่ยากท่านจะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันงานที่ท่านทำก็จะเป็นงานที่ดี ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร แต่ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านจะใช้เงินใช้ทองเก่ง โดยมากท่านจะจับจ่ายใช้สอยเรียกว่ามีรายจ่ายอยู่ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยบางสิ่งบางอย่าง สิ่งของที่จำเป็นค่อยจ่ายสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปจ่ายให้ท่านประหยัดอดออมไว้จะเป็นการดีในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะไม่ค่อยเป็นอะไร ภูมิต้านทานของท่านดีท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยนอกเสียจากคนที่สูงอายุอาจจะมีการเจ็บป่วยได้ เล็กๆน้อยๆนี่ก็คือสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร การงานดีการเงินก็ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆเรียกว่าท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจือ อยู่เรื่อยๆในเรื่องของสุขภาพก็ให้ท่านระวังตามที่เราได้บอกเอาไว้ในช่วงเมื่อกี้นี้ และในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นบ้าง ให้ท่านระมัดระวังไว้การใช้รถใช้ถนนไปเหนือไปใต้ไปทางไหน ให้ท่านระมัดระวังนี่ก็คือสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร ในช่วงนี้ ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในวันพุธเรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นคนที่เกิดอยู่ในวันพุธการงานดีโชคลาภจะมีเข้ามาหาท่านท่านทำงานอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการท่านไปสมัครงานก็จะได้งานที่ดี ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นในเรื่องของการงานบางคนเบื่องานเก่าอยากจะหางานใหม่ คนที่เกิดอยู่ในวันพุธก็ย่อมทำได้ ท่านจะได้งานใหม่เข้ามาเสริมและจะเป็นงานที่ดีกว่างานเก่าๆอีกด้วยการงานถือว่าดีบางคนนั้นที่ว่างงานตกงานจะมีเพื่อนฝูงหรือจะมีญาติพี่น้องนำพาให้ท่านนั้นไปได้งานที่ดีอีกด้วย ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานของคนที่เกิดอยู่ ในวันพุธนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองก็มีเงินหมุนเวียน คนที่เกิดอยู่ในวันพุธนั้นจะมีรายรับ มากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธนั้นหากว่าท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองความรักความใคร่ของท่านก็มีความสุขอย่างมากๆครอบครัวของท่านก็มีความเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของสุขภาพคนที่เกิด อยู่ในวันพุธในช่วงนี้ก็ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงของเดือนนี้ท่านระมัดระวังไว้โรคเก่าๆอาจจะมีเกิดขึ้น อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานภูมิแพ้คนที่เกิดอยู่ในวันพุธก็ต้องระมัดระวังไว้ ในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากว่าคนที่เกิดอยู่ในวันพุธระมัดระวังก็จะไม่เป็นอะไรในช่วงนี้บางทีบางครั้งก็ มีบ้างเล็กๆน้อยๆก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ คนที่เกิดอยู่ในวันพุธ ในช่วงนี้เรามาดูกันก่อนสิว่าท่านใดที่เกิดอยู่ใน วันพระฤหัสจะเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนพฤศจิกายนคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในช่วงนี้ก็ถือว่าโชคลาภกำลังมา ในเรื่องของดวงชะตากำลังดี หยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการงานนั้นที่ท่านทำก็จะมีงานที่โดดเด่นอีกด้วยทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสนี้นั้นจะทำอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนท่านการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้เงินทองจะมีหมุนเวียนเข้ามาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายอยากได้อะไร ท่านก็ย่อมจะได้นี่ก็คือสำหรับคนที่เกิดในวันพระฤหัส ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีในด้านของสุขภาพก็เป็นบ้างให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของโรคเก่าๆอาจจะมีเกิดขึ้นได้ ในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวัน พระฤหัสประจำเดือนพฤศจิกายน ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ในช่วงนี้เรามาดูในด้านของการงานกันก่อนว่าเป็นอย่างไรการงานของท่าน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ท่านต้องระมัดระวังสักหน่อยถ้าหากว่า ในช่วงของเดือนพฤศจิกา ต้นต้นเดือนนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็ต้องให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการ ขาดทุนหรือว่าในเรื่องของการผิดพลาดในเรื่องของการลงทุนคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นั้นถ้าหากว่าหลบเลี่ยงหรือว่า ยกเว้นการลงทุนในช่วงนี้จะเป็นการดีแต่ในเรื่องของการเงินการทองท่านก็ไม่เดือดร้อน มีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินนั้น จะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่บ้างในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัย อันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ว่าเป็นอย่างไร ในเรื่องของโชคลาภนั้นดี ท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะได้รับโชคได้รับลาภบางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็มี บางคนดวงดีได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษอีกด้วย คนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้นถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของการงาน การงานก็จะดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านทำงานอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ท่านอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ ในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะมีพรสวรรค์ทำแล้วจะมีความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินดี การงานดีในช่วงนี้โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ก็ต้องระมัดระวังสักนิดการพูดการจาการใช้อารมณ์หรือว่าใจร้อน คนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ต้องใจเย็นๆไว้ถ้าหากว่าใจร้อนอาจจะมีเรื่องมีราว มีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตาม เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี